บริเวณงานครับงาน นครยักษ์ครับตำบลโคกเจริญนะครับ อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อคืนนี้เขาบอกว่าคนแน่นนะครับเป็นวันแรกของงานนะครับหมอลำเพชร ลำเพลินนะครับเปิดโบกหมอลำเลยลานเลยครับเขาบอกว่าวิกเกือบแตก นะครับ วันนี้ก็มีรู้สึกจะเป็นรถแห่นะครับ เด่นๆก็นู่นรถแห่ดังๆก็วันที่สิบห้ามกราคมครับใบปอ รัตติยานะครับ โจ๊ะโจ๊ะแน่นอนครับสำหรับใบปอไม่ต้องห่วงคุณภาพและก็เสียงด้วย นะครับ เอฟ ซี จะตามไปก็ตามไปช่องลุงป่องมงคลนะจ๊ะ และทางที่ดีก็เข้าไลน์ให้ได้นะจ๊ะมันด่ากันได้นะจ๊ะ YouTube มันมันคุยกันไม่ได้แต่ไลน์มันมีโทรศัพท์เครื่องหมายโทรศัพท์อยู่แล้วก็วิดีโอคอลเห็นหน้าด้วยเออ เข้าบริเวณงานแล้วครับบริเวณประรำพิธีนะครับ บริเวณงานนะครับเดี๋ยวผมมาทำบุญด้วยนะครับผมขออนุญาตถ่ายก่อนนะครับ ก็พิธีวันนี้ก็จะมีพิธีใหญ่คือ สิบหกนาฬิกาสี่โมงเย็นนี่แหละครับ ก็จะมีการทำพิธีอาบน้ำมนต์นะครับอาบน้ำมนต์นะครับ อาบน้ำมนต์นะครับ ตรงนี้ก็จะเริ่ม อ่าเขาเรียกว่าทำบุญนะครับทำบุญ ปิดทอง นะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าย่าโมแล้วกันนะครับมีคาถาให้ด้วย อันนี้ก็ เรียกว่า หลวงพ่อศรีมาเทวนาค นาคเทวี องค์ดำสิริจันทรา นา จันทรานาคราชนะครับนาคราชนะครับ เข้าประรำพิธีนะครับเมื่อเช้าก็ทำพิธี ไปบ้างแล้วนะครับ โดยอาจารย์เอนครยักษ์นะครับ สี่โมงเย็นอาบน้ำมนต์นะครับก็จองคิวด้วยนะครับต้องจองคิวด้วย ต้องจองคิวด้วยนะครับ ลอตเตอรี่ก็มีขายนะครับไปเสี่ยงดวง ในปรำพิธีนะครับ ก็มีทำบุญทุกประเภทนะครับ ทำบุญ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาตามกำลังศรัทธานะครับ ศาลกุมารเจ้าทรัพย์เงินล้านนะครับ นครยักษ์ครับตำบลชัยมงคล อำเภอหนองบุญมากนครราชสีมาครับวันนี้เป็นวัน ที่สองของการจัดงานนะครับ แล้วก็ ช่วงเย็นสี่โมงเย็น สี่โมงเย็น วันนี้ครับก็จะมีพิธี อาบน้ำมนต์นี่ต้องจองคิวก่อนนะครับต้องลงทะเบียนจองคิวก่อนนะครับถึงจะได้อาบนะครับ มากันทันมากันทันสำหรับท่านที่ยังอยู่บ้านอยู่ มาทำบุญร่วมกันครับ บูชา จองคิวนะครับรดน้ำมนต์นะครับต้องลงทะเบียนก่อนนะครับถึงจะได้อาบนะครับ ต้องจองคิวก่อนนะครับถึงจะได้อาบนะครับต้องลงทะเบียนนะครับ
แล้วเอาบัตรให้แล้วเอาบัตร